พี่ตัวบักง่ายสองคนก็หาข้าง อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้พามากินปูอลาสก้าตัวใหญ่มาก พี่ตัวบักง่ายสองคนก็หาข้างเอาคือบ่ยิ้มเลยหน้าตาหน้าบูดหน้าบึ้งเขาสิว่าแม่บังคับมากเพิ่นอะ <laughs> เออ มา
อืม
เหมือนโดนบังคับเลยแบบสิว่าอีกละหาข้างกินขาใดให้เลือก
กินขา อีอันนี้
ขานี้เหรอ เอ
ใช่ครับ
อ ปูอลาสก้าตัวใหญ่มากนะคะ ฉลองสองล้านผู้ติดตามเพจ แฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่ เออ ก็เลยหาข้างเลยได้กินปูอลาสก้าเลยมื่อนี้ เออ เหงื่อแตกเหงื่อแตกเด้อ อึบ แมวซอยนี่แมวเร็ว อึบอึบตัดออกมาไว้ก่อน เออ
แมว สวย
ปาดเหงื่อแตกเลย แมวซอยเนี่ยอ่ะ ห่วย โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องยักษ์เสียท่าใดก่อน นี่ตัดให้ห้าครั้งก่อนนะคะ เออ นี่เลย โอ้ย ห้าครั้ง คือจามค่ะแท้ อ่ะห้าครั้ง นี่
อืม
นี่ สวยงามมาก มาแมวได้ไป
ทำไมมีเจียนเจียน
ถูกข้างทางเหรอ
ไม่มี
อ่ะเช็ดเช็ดอ่ะกินไหมพริกอันนี้
ไม่มีโถ
อันนี้คือพริกหวานแป๊บมีสองเลยค่ะข้างกินสีไหนกินสีไหนครับ
กินอันนี้ครับ
กินสีนั้นเหรอ
ใช่
เอาเลย กินเลย เนี่ยคนบ่คนบ่ฉลาดกับสีเฮ็ดแบบมันสิป้าพี่น้อง ใหญ่มากเนื้อใหญ่มาก เนื้อใหญ่มาก อ่ะห้าครั้ง อ่ะห้าครั้งให้ฟังอันนี้ อืม นี่ กินกับน้ำจิ้ม มันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลย อืม อืมหาข้างหมดถึงข้ามเลยค่ะกินพัก
อืม
เนื้อปูหวานมากอร่อย กินคำเล็กๆครับไม่ต้องกินคำใหญ่ก็กินคำใหญ่ไม่กระหย่ำยากหรอเนี่ยพอเอ้ยยื่นมือมาตัดเลยเมียว
เขียนมาให้
อย่างลงอ่ะ
ฮะ
ทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันมีทำให้
เอาทำทำอะไรไม่ทำก็ชักชักชัก
หื
อืม
เป็นไรนะมันถูกมือเหรอโอ้ยเนาะโอ้ตัดยากเลยกันไก่บ่เข่าบ่ดูจังไงอันนี้เขาค่ะเอาเอาไปกินก่อน
อ๋อ
กินคำเล็กๆครับไม่ต้องกินใหญ่ๆมันมันมันใหญ่เกิน
อ๋อโอเค
โอเคโอเคอะไรกินคำบอกใหญ่ก็เลยสิฆ่าข้อว้าวอืมเป็นสถานที่บ่มด้วยแฮะน้ำจิ้มก็บ่ไม่หงว่างจิ้มอยู่ตารางเลยใช่ปะ
แซ่บมากเลย
อืม กินร้อนดีใช่ปะเนาะไม่แกะฮะ
ถ้ามีจุดมือไหม
นี่อ่ะเอาแต่เนื้ออ่ะ
อืมอืม
ป๊าบขาแบบขาใหญ่ๆเลยเนื้อมันจะออกมาจากตรงไหนอึ๊บทางนี้ดีกว่าเออพี่นะเนื้อใหญ่มาก ห้าครั้งนั่งกินดีๆทำไมให้ออกมันเคี่ยงกัน <laughs> มันเคี่ยงค่ะ ป๊าบ เนื้อเยอะมาก เนื้อแบบ เนื้อปูเยอะมากนะคะ เนื้อบอกลายเลยอะ มึงคาบอกใหญ่ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ อือหือ เนื้อคนหวานเหรอ แต่ว่าคนไม่สู้นึ่งอ่ะ อันนี้มันจุ่มลงไปในน้ำแล้วมันก็เลยเป็นแบบ เหมือนกันเนื้อคนไม่เถียนแล้ว อืมกิน ไอ้แม่บอกว่า อยากกิน ใส่หัว ครับ ปอโตมา มึงค่ะ เออเออเออ อู้หู ปู ไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ